พะแพ่ม พะแพ่มสวัสดีครับ น้าอ้วน ก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผม หลังจากที่หายไป สองสาม วันนะครับ จนกระทั่งมีสมาชิกบางคนถามมาน้าน้าน้ายังทำคลิปอยู่เปล่าเฮ้ย บอกทำจ้า แต่น้าเข้าไม่ได้ครับ เออ เมื่อวันเสาร์กับวันอาทิตย์สองวันก่อนมันแบบระบบมันปิดปรับปรุงอะไรก็ไม่รู้ตอน สามสี่ ทุ่มนะเลยเข้าไม่ได้ครับผม แต่วันนี้มาแล้วครับ แล้วก็มากับนี่เลย ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ มั่นใจได้นะครับ เรื่องการเบิกการถอนไม่มีมั่วไม่มีซั่วนะครับ แถมยังมีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะจ๊ะ เรียกว่าไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว เฮ้ย อ่า แถมเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ไอ้ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวเนี่ยเขาบอกว่า โอ้ โปรเขาเยอะแยะมากมายนะ ตอนนี้นะ มีโปรสองชั้นนะ โปรสองต่อ โปรสองชั้น ไม่ต้องไปสนใจ สามเดือนสามอะไรเลย มาอันนี้แหละ นี่แหละ โปรสองชั้นนี่แหละนะครับ มา อ้าว แล้วนะก็ยังอยู่กับทฤษฎีจากเพื่อนเวียดนามนะครับ คือเพื่อนเวียดนามเนี่ยคุยกับน้านะครับ ไม่ใช่คุยกับน้าหรอก น้าไปคุยกับเขา เออ บอกว่าเฮ้ย มีทฤษฎีอะไรมั่งนะ มันก็เลยเล่ามาบอกว่าน้า ลองนี่ เล่นห้องก็อตไลท์นะ อยู่บอกเลย มันมีโอกาสได้เยอะ เพราะว่าอะไร มันยิงหนัก มันสตาร์ทก็นัดละสิบแล้วเนี่ย เห็นป่ะ แล้วแถมยังคนไม่ค่อยมาแย่งยูอีกต่างหาก ไม่ต้องมาเจอแบบยูยิงห้าแต่มาแตกที่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสอง ให้มันหงุดหงิดกวนใจ เออ อ่ะ ลองดู เพราะนั้นก็เลย โอ้โห นี่ไง ห้าร้อย เป็นไงล่ะ น้าก็เลยยังอยู่กับทฤษฎีของเพื่อนเวียดนามอยู่นะครับ นี่น่าจะคลิปที่สามหรือคลิปที่สี่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ลองนะครับ ลองทฤษฎีนี้ให้ทุกคนดูนะจ๊ะ อ่า มีเพื่อนมาแล้วหนึ่งคน เออ มีคนมาแย่งเว้ย
โอ้ไม่นะ
เพราะนั้นก็ต้องตั้งสติเข้าไปอีกนะครับ วางแผนการยิงดีๆนะ เออ อย่างน้อยนะ สิ่งที่น้าบอกทุกคนนะครับ คือยิงเป็นชุดนะ อย่ายิงปับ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 ยาวทิ้งไม่เอานะครับ เออ อันนั้นเปลืองนะ ยิงต้องมีการวางแผนจับจังหวะดีๆนะครับผม เพื่อนข้างบนเข้ามาทำไมไม่มีประโยชน์เลย ยิงนัดละสิบมา ศูนย์จุดหนึ่ง บ้าหรือเปล่า ไป ออกไปเถอะ อ้าวมา ขอหน่อยวงล้อ สวยๆ คูณสามร้อยไปได้จบๆ <laughs> เออ ใครได้ โอ้ เราได้ เราได้ หมุนสวยๆลูก เออ ลงมา ลงมา ลงมาวงในสุดเลยจ้า จ้า โอ้ จ้า เออ อ่ะ แต่มันก็เยอะอยู่ดีนะ คูณแปดร้อย เอ้ย คูณแปดสิบก็ได้เท่ากับแปดร้อยอ่ะ เออ ถือว่าแบบ นี่แค่ด่านวอร์มปืนนะ เออ เดี๋ยวมาดู เอ้า ซองซอง อันไหนซองสว่างนะว่าซองนี้นะเนี่ย อู้หูย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดขนลุกสู้คู ได้มาสองพัน โอ้ทะลุเป้าไปเลยฮะเนี่ยเข้ามา สามพัน นี่ทะลุแล้ว สี่พันเจ็ดร้อย แต่ว่าถ้าออกแบบนี้คงทุเรศไปหน่อยนะเอออะยังไม่ออกยังไม่ออกอยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อจานนะอยู่ต่อ แหมจะออกแบบเข้าปุ๊บได้อย่างนี้ก็ออกเลยแต่จริงๆก็ทะลุเป้าแล้วนะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะจะหมู่หรือจะจ่าหรือจะจ่อยเออ เออมันดีอย่างนี้นี่เองนะห้องก๊อตไลท์นี่นะมันคูณหนักจริงๆนะอย่าลืมนะครับทฤษฎีซองซองแซงของน้าก็ยังใช้ได้อยู่นะเออยังใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ถ้ามีซองมานะจ๊ะก็ดูนะว่าซองไหนสว่างสุดพยายามเลือกซองนั้นนะจ๊ะมองดีๆเอ้าขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับระหว่างเปลี่ยนน้ำนะจ๊ะที่น้าบอกนะจ๊ะ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับผมตอนนี้มีโปรสองชั้นโปรสองต่อนะครับต่อที่หนึ่งนะจ๊ะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เป็นสมาชิกกับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับทักไปได้เลยนะครับที่ แอท ว้าวว้าวว้าวนะครับ แอท ว้าวว้าวว้าวนะครับตอนนี้มีโปรนะจ๊ะอ่าเพียงเปิดสมัครนะจ๊ะสมัครสมาชิกห้าสิบบาทรับโปรโบนัสอีกห้าสิบเป็นได้เครดิตเท่ากับร้อยหนึ่งนะจ๊ะหรือถ้าเกิดเปิดโปรหนึ่งร้อยนะจ๊ะได้โบนัสอีกหนึ่งร้อยรวมเป็นได้เครดิตสองร้อยนะครับอ่าต่อด้วยโชคชั้นที่สองโปรชั้นที่สองนะครับหลังจากที่เป็นสมาชิกแล้วนะจ๊ะคอยดูที่ ไลน์ โอ เอ ดี ดี นะจ๊ะจะมีโปรพิเศษ Broadcast นะฮะถ้ามี Broadcast ขึ้นไปเนี่ยอ่าเป็นโปรฝากแรกของวันนะครับฝากแรกฝากแค่ห้าร้อยได้โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าฝากพันหนึ่งได้โบนัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสได้โบนัสสูงสุดถึงห้าร้อยบาท สุดๆนะบอกเลยแค่โปรแค่นี้เยอะแยะไปหมดเต็มไปหมดมายิงอยู่คนเดียวด้วยเพื่อนไปไหนก็ไม่รู้ ขอหน่อยมังกร มังกรทอง ขอกระสุนฟรีกระสุนฟรีได้ไหมไม่ได้ไปมังกรก่อน เออแตกแตก โอ้โหแตกคาตา โอ้โหสวยสูงด้วยทะลุแล้วรับรองทะลุทะลักทะลวง อุ้ยสี่แปดแปดสักกะมัง เยี่ยม ปิดเกมด้วยมังกรทองแตกสี่ร้อยแปดสิบแปดเท่านะครับเท่ากับได้ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ โอ้เข้ามา สามพัน ออกที่ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ อะครับเออมันอาจจะดีก็ได้นะห้องก๊อตไลท์เนี่ยเอ้ายังไงก็ถือว่าวันนี้ทะลุทะลวงไปเรียบร้อยนะครับถ้าอย่างนั้นนะจ๊ะวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ